สวัสดีครับผมหมวด เค ที เอ็ม นะครับจากช่อง มิตซู ไทยแลนด์นะครับ พบกันอีกแล้วในช่วงยามเย็นๆแบบนี้นะฮะวันนี้ผมก็จะพาผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูแนวทางการแต่งรถยนต์ Mitsubishi Triton Single Cab ยกสูงนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับในรถยนต์ Mitsubishi ของเรานะครับผมรุ่นนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ mivec นะครับให้พละกำลังที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับในส่วนของตัวเกียร์ หก สปีดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวขับสี่พร้อมระบบ diff lock ให้ด้วยนะครับผมในส่วนของค่าตัวนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทในส่วนของตัวสีขาวนะครับถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับจะมีจำหน่ายสองสีนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับไปกันครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับเหมือนเดิมครับ คำว่า Mitsubishi เนี่ยเวลาแต่งออกมาแล้วเนี่ย มันต้องมีสัญลักษณ์โลโก้ของรุ่นนั้นๆติดบนฝากระโปรงนะครับในส่วนของตัวไททันนะครับทุกรุ่นที่ผมแต่งไปเนี่ยผมก็จะติดโลโก้ไททันสปอร์ตให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นโลโก้สีแดงสีโครเมียมหรือสีดำแบบนี้นะครับสามารถ เลือกได้เลยนะฮะแล้วก็ถัดลงมานะครับในส่วนของตัว ไฟหน้าทั้งสองข้างซ้ายขวาเนี่ยผมก็ทำการครอบนะครับเป็นการครอบงานนะฮะสีดำด้าน เล่นลวดลายสีแดงแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับ สัญลักษณ์ไททันนี่ รอๆน่าจะดูคมมากขึ้นนะครับในส่วนของตัว single cab นะครับจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะฮะแบบหลอดไส้นะครับแล้วก็ครอบด้วยโปรเจคเตอร์มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะฮะลูกค้าสามารถ ซื้อเพิ่มเติมหรือคุยกับทางที่ปรึกษาการขาย ให้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ก็ได้เช่นกันนะฮะในส่วนของด้านหน้านะครับตัวกันชนหน้าเนี่ย เป็นสีดำแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ มันก็จะดูแบบดุมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มด้วยลวดลายด้านข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับเพิ่มสีสันให้กับรถให้มันดูสปอร์ตแล้วมันก็ดูเป็นแนวออฟโรดมากขึ้นก็คือเราจะใส่ในส่วนของตัวซุ้มล้อนั่นเองนะครับขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านนะฮะแล้วก็ ด้านล่างนะครับจุดไฮไลท์เลยคือจริงๆแล้วตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้กับลูกค้านะครับเป็นแม็กขอบสิบหกนะครับเป็นของ Hamer นะหกก้านทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง บี เอฟ นะครับขนาดยางก็ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ เหมาะกับสายลุยนะครับเหมาะกับการใช้งานที่สมบุกสมบันจริงๆคันนี้ นี่เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างนะครับรุ่นเดิมๆเนี่ยจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะฮะเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้าฟรีไปเลยนะครับเป็นบันไดข้างแบบเหล็กนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกได้ครับจะใส่เกือกม้าก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ใส่เป็นแนวนี้ก็สวยแล้วนะครับผมแล้วก็มือจับเป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกทั้งซ้ายและขวาก็เป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับที่ติดเพิ่มเติมเข้าไปคือฟิล์มไฮคูลแม็กซีรีส์ขนาดหกสิบรอบคันแล้วก็ ใส่กันสาดขนาดสี่นิ้วให้กับลูกค้าเป็นทรงสปอร์ตนะครับเป็นงานซัพพลายเออร์อีกเช่นกันในส่วนของตัวมือเปิดที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีลวดลายสีแดงให้รับกับตัวครอบไฟหน้าที่มันเป็น คาดแดงนั่นเองนะครับจะเป็นชุดเซตเดียวกันนะฮะ นี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้าย ด้านท้ายนะครับกระบะช่วงยาวนะฮะสัญลักษณ์สี่คูณสี่ diff lock เนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือตัวนี้เลยพี่ นี่ครับลูกค้า ปกติเราไม่ค่อยเห็นไททันใส่ roll bar นะในส่วนของตัว single cab วันนี้ผม ก็ จัดมาให้ลูกค้าแล้วนะครับ เป็น roll bar ของ Outlander นะครับ roll bar เหล็กแขนสั้นนะฮะนี่มันก็จะดูเป็นแนวออฟโรดมากขึ้นนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับในส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังก็ใส่ครอบไฟท้ายนะครับที่ รับกับครอบไฟหน้านั่นเองนะครับเป็นงานชุดเดียวกันนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็น กันชนเหล็กนะครับมีไฟถอยเป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับนี่ฮะ พร้อมกับหูลากสีแดงนะครับใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ใช้งานได้จริงนะเนี่ยตัวนี้ นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับในส่วนของด้านท้าย สวยงามครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างว่ารุ่นนี้ ภายในห้องโดยสารเป็นแบบไหนนะฮะไปดูกันครับภายในห้องโดยสารนะครับจากโมเดลสองพันยี่สิบกับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมบอกเลยว่า เหมือนเดิมบอกเลยว่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเปลี่ยนแปลงคือราคาอย่างเดียวนะลูกค้านะไฟห้องเก๋งมีให้นะครับตำแหน่งนี้ ไฟห้องเก๋งมีให้นะครับ ในส่วนของเบาะก็เป็นเบาะหนังนะฮะแล้วก็กระจกทั้งสองข้างนะครับ เป็นแบบปรับแบบแมนนวลนะครับแต่กระจกข้างปรับไฟฟ้าให้นะครับปรับไฟฟ้าให้นะครับระบบความปลอดภัยก็มีระบบควบคุมการทรงตัวมาให้นะครับถุงลมแอร์แบ็กคู่ระบบเบรก เอ บี เอส คือทุกอย่างมีหมดนะครับนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบสามก้านธรรมดายังไม่ใช่ multifunction นะฮะแล้วก็ ในส่วนของ ตัว มาตรวัดก็เป็นแบบ ที เอฟ ที ปกตินะครับ ยังไม่มีแอนิเมชันอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเป็นแค่บอกในส่วนของพวกกิโล พวก trip A trip B นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงก็เล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ก็เป็นมือหมุนแบบธรรมดานะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของตำแหน่งนี่ครับ ตำแหน่ง diff lock มีมาให้นะครับ ยู เอส บี มีมาให้นะครับครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ยังไม่ได้หุ้มหนังก็เป็นเกียร์ออกแบบมา ปกตินะครับ สมราคาสมเหตุสมผลในส่วนของตัว single cab นะฮะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ ไฮไลท์ของเขานะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของปุ่มปรับการทำงานของระบบขับสี่นะครับ นี่ฮะ ระบบขับสี่นะครับเป็น Easy Select four Wheel Drive Thru นะครับ จะแตกต่างกับตัวรุ่นพี่เป็น Triton สี่ประตูนะครับ ที่จะเป็นขับสี่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะฮะนี่เดี๋ยวมาดูรอบคันกันก่อน ตัวนี้มีจำหน่าย สอง สีและ สอง รุ่นนะครับ ก็คือจะเป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ อีกรุ่นหนึ่งคือจะเป็นกระบะช่วงสั้นนะครับ รุ่นนั้นต้องสั่งจองนะฮะ วันนี้ผมมารีวิวในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับผม โอเคครับ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบและสนใจคลิปนี้นะครับ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นแคมเปญลูกค้าสามารถทักเข้ามาด้านล่าง คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ LINE และเบอร์โทรไว้นะครับผม วันนี้นะครับผมหมวด เค ที เอ็ม ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ